วัสดีครับ คลิปนี้ก็จะเป็น อี พี ที่ หนึ่ง นะครับ ในการสอนทำระบบ ShoppingCart php แปด PDO นะครับ จากที่ผมได้แจกระบบไปใน อี พี ที่แล้วนะครับ คลิปนี้จะมาสอนการเปลี่ยน Logo หน้าเว็บนะครับ แล้วก็อธิบายในส่วนที่เป็นการสมัครสมาชิกนะครับ โอเคนะครับ ในส่วนที่เป็นโลโก้หน้าเว็บคือหน้านี้นะครับ จะเห็นโลโก้ที่ผมได้จำลองไว้นะครับ ที่เป็น devtai นะครับ อ่า ให้ทุกคนนะไปดาวน์โหลดโลโก้ที่ไม่ติดลิขสิทธิ์หรือว่าในเว็บ Freepik ก็ได้นะครับ หรือว่าเป็นโลโก้ตัวเองก็ได้ เอาที่เราไม่โดนลิขสิทธิ์นะครับ ตัวนี้ผมจะทำการดาวน์โหลดโลโก้ตัวนี้ไว้นะครับ แล้วก็จะมาเปลี่ยนให้มันอยู่ในหน้านี้นะครับ หน้าหลักนะครับ เรามาดูที่โค้ดของเรานะครับ โปรเจกต์ Shopping Cart ของเรานะครับ ให้ทุกคนนะครับไปที่ไฟล์ที่ชื่อว่า index อ่านะครับ เราจะทำการไล่ไฟล์ก่อนนะครับ ในไฟล์ index นะครับ เราจะสังเกตว่ามีการ require one ตัวที่เป็น header นะครับ แล้วก็ head นะครับ แล้วก็ banner ในส่วนนี้นะครับ banner นะครับ เรามาดูที่ไฟล์ที่ชื่อว่า banner dot php นะครับ อ่า ก็คือไฟล์นี้ ตรงนี้จะเห็นคำว่าสินค้าที่คุณต้องการนะครับ อ่า เราก็จะรู้แล้วนะครับว่าตรงนี้ก็คือส่วนข้อมูลตรงนี้นี่เอง เราสามารถเปลี่ยนคำได้นะครับ อ่า ผมทำการ test นะครับ แล้วก็กด save เรามาลอง refresh ดูนะครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้ก็จะเปลี่ยนนะครับ ตัว test ตัวนี้ อ่ะ ขอกดย้อนกลับไปนะครับ แล้วก็ในส่วนที่เป็น tag p ตัวนี้ก็สามารถเปลี่ยนคำได้ตามที่ทุกคนเปลี่ยนได้เลยนะครับ ตรงนี้ อ่า แล้วก็ค้นหาตรงนี้ ต่อมานะครับ ไฟล์ banner นะครับ เราปิดไปนะครับ เรามาดูที่ไฟล์ head นะครับ ไฟล์ head ตัวนี้ก็คือไฟล์ที่ทำการ import plugin ต่างๆนะครับ หรือว่าเป็น ซี เอส เอส หรือว่าเป็น เจ เอส ต่างๆ ที่เอามาใช้ในตัวที่เป็น อ่า plugin นะครับ คือในส่วนที่เป็นธีมหน้า front end ของเรานั่นเอง ต่อมานะครับ ไฟล์ที่ชื่อว่า header อ่ะ ไฟล์ที่ชื่อว่า header นะครับ เลื่อนลงมาด้านล่างสุดนะครับ จะสังเกตเห็นคำว่าใส่รูปโลโก้ตรงนี้นะครับ อ่า ตัวนี้เห็นไหมครับ ตัวที่เป็น image src banner slash ด้วย dev dot png ก็คือไฟล์รูปภาพของเรานะครับ ให้ทุกคนนะครับ ก๊อปรูปภาพไปไว้ในโฟลเดอร์ที่ชื่อว่า banner นะครับ อ่า เรามาดูนะครับ ตรงนี้จะมีโฟลเดอร์ที่ชื่อว่า banner นะครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้ ให้ทุกคนนะครับนำรูปภาพที่ทุกคนดาวน์โหลดไว้นะครับ ก๊อปมาวางไว้นะครับ อ่า ผมไปที่ XAMPP htdocs แล้วก็โปรเจกต์ของเรานะครับ แล้วก็นำรูปมาใส่ที่เป็น banner นั่นเอง ก็จะได้ logo jpg นะครับ ตรงนี้นามสกุลนะครับ อย่าลืมนะครับ นามสกุลเราต้องเรียกให้ถูกด้วยนะครับ แต่ละไฟล์ภาพนามสกุลไม่เหมือนกัน พอได้นามสกุลเสร็จแล้วนะครับ เรามาเปลี่ยนที่โค้ดนะครับ ที่เป็น header ตรงนี้นะครับอ่ะถ้าใครไม่ชัวร์นะครับทำวิธีผมก็ได้นะครับ ก็คือทำการกด rename หรือว่าไปเลือกครอบทั้งหมดแล้วก็ไปก๊อปรูปภาพแล้วก็ dot นามสกุลได้นะครับอ่าเป็นวิธีที่เอาชัวร์นะครับ ถ้าพิมพ์แล้วกลัวว่าจะพิมพ์หล่นนะครับ ตรงนี้ โอเค อันนี้มันสำหรับมือใหม่นะครับ ตรงนี้ก็สามารถทำตามผมได้แบบนี้นะครับ logo jpg แล้วก็อย่าลืมนะครับ width สองร้อย แล้วก็ class อันนี้ยังอยู่เหมือนเดิม width สองร้อย นี่คือขนาดของความกว้างของรูปภาพนั่นเอง ถ้าได้แบบนี้เสร็จแล้วทำการเซฟนะครับ พอเรากดเซฟเรามาลอง refresh ระบบดูนะครับ ตรงนี้ เห็นไหมครับ ตัวนี้ก็จะเปลี่ยนภาพมานะครับ แต่ภาพนี้มันเราไม่ได้กำหนด height ความสูงไว้นะครับอ่ะผมลองกำหนด height นะครับ สักหนึ่งร้อยนะครับ อ่ะรูปอาจจะแตกนะครับ ทุกคนต้องไปหาดาวน์โหลดรูปที่เหมาะสมกับระบบนะครับ โอเค ผมอธิบายคร่าวๆ คือขนาดรูปมันไม่ได้นั่นเองนะครับ ก็จะได้เป็นแบบนี้นะครับ โอเคครับผม ต่อมาในส่วนที่เป็นการสมัครสมาชิกนะครับ หรือว่า register นะครับ พอเราคลิกไปที่ปุ่มนี้นะครับ มันก็จะลิงก์ไปที่ไฟล์ที่ชื่อว่า ยู อาร์ แอล ไปที่ register dot php ให้ทุกคนมาดูไฟล์นี้นะครับ ไฟล์ที่ชื่อว่า register นะครับอ่า .php เห็นไหมครับ ตรงนี้ก็จะมีฟอร์มนะครับ login นะครับอ่าฟอร์มที่เป็นสมัครสมาชิก แล้วก็ action ไปที่ register dot db นะครับ underscore db ส่งค่า method เป็น post ไปนะครับ เห็นไหมครับ ก็จะมีอ่าเป็น m user m password ทุกอย่างนะครับ ก็จะส่งค่าไปนะครับ ไปที่ไฟล์ที่ชื่อว่า register db ตรงนี้ เห็นไหมครับ ตรงนี้ก็จะสามารถรับค่า method post มานะครับ แล้วก็ทำการเช็คตัวที่เป็น username นะครับ ว่ามีค่าซ้ำหรือเปล่า ถ้าซ้ำให้มันแสดงเป็น sweet alert ไปนะครับ ว่ามีผู้ใช้อยู่แล้วในระบบนะครับ แล้วก็ให้เด้งกลับมาหน้ากรอกเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ถ้าไม่ซ้ำให้สามารถบันทึกไปที่อัปโหลดรูปภาพไปที่ m underscore img นะครับ ตรงนี้ แล้วก็ทำการเซฟตัวที่เป็น เอส คิว แอล ลง Database นะครับ ตรงนี้ก็คือ เอส คิว แอล statement ว่าจะบันทึกข้อมูลอะไรไปบ้างตั้งแต่ username password level แล้วก็ name email เบอร์โทร แล้วก็ address นะครับ ตรงนี้ก็เข้าสู่ตาราง ที บี แอล member นั่นเองนะครับ ก็จะสามารถแสดง Swift Alert เป็นบันทึกข้อมูลสำเร็จนะครับ ตรงนี้มาสังเกตด้านบนนะครับ อ่า ตรงนี้นะครับ ตัว อ่า level ของเรา M level ตรงนี้นะครับ ตัว register นะครับ จะเก็บ M level เป็นส่งค่าเป็น member ไปนะครับ เพราะว่ามีการสมัครสมาชิก เราจะ fix สิทธิ์การใช้งานเป็น member อัตโนมัติเลย อ่ะ เรามาลอง test ระบบดูนะครับ ในการกดสมัครสมาชิก อ่ะ ตรงนี้ผมขอดูในตาราง ที บี แอล member นะครับ จะมี username ที่เป็น member นะครับ เดี๋ยวผมขอลองกรอกข้อมูลซ้ำนะครับว่า Swift Alert จะทำงานถูกหรือเปล่า อ่า ถ้าผมกรอกผู้ใช้งานซ้ำไปเลย ผมกดสมัครนะครับ อ่ะ มันเข้าไปตรงนี้นะครับ อ๋อ โอเค Member อ่ะ ตรงนี้เข้ามาเสร็จแล้วผมไม่ได้ใส่ตัว R นะครับ ถ้าไม่มีข้อมูลซ้ำมันก็สมัครสมาชิกได้ แต่ถ้าเป็นข้อมูลซ้ำล่ะ เอาแบบเป๊ะๆเลยนะครับ ทุกตัวอักษร เมื่อกี้ผมน่าจะก๊อปไม่ติดนะครับ โอเค กดสมัครสมาชิกใหม่นะครับ ตรงนี้ แล้วก็กดตกลงไปนะครับ อ่า มันก็จะบอกว่าข้อมูลนี้ซ้ำนะครับ มีคนใช้ในระบบแล้วนะครับ แล้วก็กดโอเค ทีนี้พอสมัครสมาชิกเสร็จแล้วนะครับ ให้ทุกคนเข้าไปดูที่หน้าของสิทธิ์แอดมินนั่นเอง พอเราเข้าไปที่หน้าแอดมินนะครับ ตัวนี้ เราจะมาดูที่เมนูที่ชื่อว่าสมัคร อ่า จัดการสมาชิกนะครับ ตัวนี้สมาชิก เห็นไหมครับ ตัวที่เราสมัครเข้ามานะครับ เห็นไหมครับ ตัวนี้ Member ก็ Member ตัวนี้ อ่า เปิดปิดได้นะครับ อ่า รูปภาพยังไม่เข้ามานะครับ ตรงนี้แสดงว่าเราต้อง อ่า ถ้าเป็นเครื่อง Windows ผมไม่แน่ใจนะครับ แต่ถ้าเป็นเครื่อง Mac ต้องไปเปิดผ่านตัวที่ให้เขาแอดรูปเข้ามาได้ก่อนนะครับ เพราะว่าบางทีถ้าเป็น Windows โหลดไปแล้วน่าจะรูปน่าจะเข้าไปได้เลยนะครับ แต่ถ้าเป็นเครื่อง Mac ให้ทุกคนมาเซตตรงนี้ก่อนนะครับ ตัวที่เป็นในโฟลเดอร์ที่เก็บรูปภาพนะครับ อ่า ใน img นะครับ จะไปที่ get info นะครับ แล้วก็ทำการเปิดสิทธิ์ให้เขาหน่อยนะครับผมอ่า แล้วก็เปลี่ยนเป็น read and write นะครับ ตรงนี้รูปภาพก็จะเข้าไปในที่โฟลเดอร์ img ได้แล้วนะครับ ครับ คลิปนี้ผมก็จะสอนอธิบายในส่วนที่เป็นเปลี่ยน Logo กับตัวที่เป็นสมัครสมาชิกเพียงเท่านี้นะครับผม เดี๋ยวคลิปต่อไปจะพาทำในส่วน backoffice หลังบ้านของจัดการ Product นะครับผม ครับ สวัสดีครับ